ครับก็สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงทองกับพามาขี่รถชมวิว เนาะครับผมอำเภอกาบเชิงเนาะพี่น้อง <laughs> เออลุงทองว่าสิ มาธุระจักหน่อยเนาะครับพอดีลุงทองกะ เลย ทำธุระเสร็จแล้วกะ ได้มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง กันเนาะครับผม เนาะครับนี่ นี่คือสาย กาบเชิงช่องจอมเนาะครับผม ไป ข้างหน้าลุงทองก็คือถนนช่องจอมเนาะครับผม ก็มีรถหลายครับผมนี่ รถบรรทุกรถขนดินมีทุกอย่างเด้อครับพี่น้องลุงทองก็พามาเที่ยว นะครับนี่ก็คือ ตลาดนิคมนะครับผม ตลาดน้ำนิคม นะครับสวนหม่อนเลี้ยงไหมอำเภอกาบเชิงนะครับพี่น้องนี่ นี่ ลุงทองก็เคยมาเฮ็ดงานอยู่นี่แหละครับพี่น้อง นะครับผม เออมา ทำงานอยู่นี่อยู่สองเดือนเนาะครับลุงทองก็ บ่ได้เฮ็ดอีกเนาะครับผมลุงทองก็ได้ออกมานะครับผม เออมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ เนาะครับผม ตอน บ่ายโมงเนาะพี่น้องเนาะตอนบ่ายโมงตอนนี้นะครับลุงทองก็มาจากอำเภอ กะ มื้อนี้เป็นมื้อ วันหยุดเนาะครับผมวันหยุด เออวันวันหยุดเนาะครับผมลุงทองก็ได้ทำธุระแล้วเรียบร้อยก็มาเนาะครับกลับบ้านพี่น้องตอนนี้ลุงทองกลับบ้านอยู่เนาะครับอาจเสียงติด รบกวนในเด้อพี่น้องเด้อเนาะครับผมเสียงรถรถหลายเนาะครับพี่น้อง อืมเขต อำเภอของบ้านลุงทองนี่รถหลายแห่งพี่น้องเนาะครับผมทำ อยู่ในกรุงเทพเลย <laughs> เนาะครับผมเนี่ย มีแต่รถบรรทุกทั้งนั้นแหละพี่น้องเนาะครับรถบรรทุกเพราะว่าที่เป็นบรรทุกอ้อย บรรทุกมัน ยางพาราเนาะครับมีทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อเนาะครับผม นี่นี่ก็คลองน้ำสาธารณะเนาะครับผม นี่อาจจะไว้แน่พี่น้องอาจจะแนมไม่เห็นเนาะ ครับผมนี่ ถนนสี่เลนครับผม นะครับผมถนนสี่เลน เออ บ่บ่ได้วิ่งสวนกันเด้อพี่น้องเด้อวิ่งตามก้นกันอาดลาดเลยนะครับถนนสี่เลน นะครับผมรวมแล้วก็เป็นหกเลนนะครับผมนี่หกเลนอยู่ข้างนอกนะครับทางละสาม ก็พี่น้องแต่ถนนหลักเพิ่นก็คือถนนสี่เลน นะครับผม เออลุงทองอ่ะ ครับด้วย คู่ใจของลุงทองนะครับผมอืมซูซูกิ สกายนิว <laughs> นะครับผม อ่าสามล้อพ่วงนะครับผมพี่น้อง ใกล้ที่ฮอดไอ้ยูเทิร์นแล้วพี่น้องยูเทิร์นเปิดไฟเหลืองแมปแมปอยู่เพิ่นละพี่น้องนะครับผม เออ ครับอ่ะ นี่ก็มาให้พี่น้องได้ชมวิวทิวทัศน์กันเนาะครับผม ตอนเที่ยงเที่ยงเนาะครับนี่ก็คือลาน ของคนตีรถยนต์นะครับผมนี่ ครับผมมีมีทุกอย่างเนาะพี่น้อง นี่ตรงสำนักงาน สำนักงานกรมทางหลวงพี่น้องมันนี่นี่เพื่อน เคยมาเห็นถนนหมองนี้เนาะครับผมลุงทองก็ได้มาสมัครเห็นเพื่อนนี่ มาเดินอยู่เนาะครับ ลุงทองก็ได้มาสมัครเห็นน้ำเพื่อนอยู่สองเดือนคือกัน เนาะครับเห็นถนน คอนกรีตนี่แหละพี่น้องนี่นะครับลุงทองก็ไปเห็นอยู่สองเดือนกะ ถึงเวลา เห็นให้เห็นหน้าลุงทองก็เลยลาออกนะครับผมกะเลยบ่ได้เห็นน้ำเพื่อน นะครับผม นะครับ กะลุงทองกะเทเทเทคอนกรีตจนแล้วแหละลุงทองก็จังได้ออกนะครับผม อ่า อ่ะกะขีบกะยาวพอสมควรแล้วเนาะพี่น้องนี่ยูเทิร์นก็มีนะครับผมขี่รถสวน นะครับเพราะว่ามันใกล้จากยูเทิร์นเพื่อกะขี่รถสวนเลนมาเนาะครับก็อันตรายเด้อพี่น้อง ไอ้มันนี่ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายอยู่นะครับผมอ่ะลุงทองก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับผมพี่น้อง ขอสวัสดีทุกท่านเนาะครับเนาะ ชมบรรยากาศตอน ตอนเที่ยงบ่ายๆเนาะพี่น้องเนาะแดดร้อนแห้งๆครับผมสวัสดีครับ